สวัสดีค่ะ เพื่อนชาว Facebook YouTube แล้วก็ชาวบล็อกแกนที่ติดตามเกตอยู่นะคะกลับพบกับน้องเกตอีกแล้ว ในตัวแม่ของถูกและดีเนาะโอเคค่ะวันนี้นะคะ ก็กลับพบกับเกตอีกแล้วนะจ๊ะวันนี้นะคะก็เรามาเปิดออเดอร์สำเพ็ง ตามที่เพื่อนเรียกร้องแล้วก็ถามกันมาเยอะมากเลยนะคะ ว่าเราเปิดกันวันไหนนั่นนี่นะคะ ก็เปิดตั้งแต่วันที่เพื่อนเห็นคลิปนี้นะคะ จนถึงวันที่สองนะคะจนถึงวันที่สองมิถุนายนนะคะ โอนเงินกันวันสุดท้ายนะคะ แล้ววันที่สี่เราก็จัดส่งของให้กับเพื่อนๆเลยค่ะ วันที่สามเราก็ไปซื้อของแพ็คของเนาะวันที่สี่เราก็ส่งให้กับเพื่อนๆเลยค่ะนะคะ และในคลิปนี้นะคะ เราก็ยังมีการอัปเดตสินค้าใหม่ๆนะคะ แล้วก็สินค้าใดมีบ้างไม่มีบ้างนั่นนี่นู่นนะคะ แล้วก็อยากจะบอกว่าที่เห็นในคลิปนี้ไม่ได้รับฝากแค่ในคลิปนี้นะคะ ยังมีอีกมากมายนะคะ เพื่อนๆลองกดเข้าไปบนลิงก์ด้านบนนะคะ บนลิงก์ด้านบนนี้นะคะ ที่เขียนว่าอัลบั้มสำเพ็งกดเข้าไปบนลิงก์ด้านบนที่ทิ้งไว้ให้เลยค่ะ แล้วเพื่อนๆก็ไปเลือกช้อปปิ้งกันได้ตามสบายเลยนะคะ เพราะว่าเป็นสินค้าราคาถูกมีคุณภาพ แล้วก็น้องเกดเป็นคนเลือกมากับมือเองเลยนะคะ ผ่านการทดลองมาแล้วทุกชิ้นนะคะ ก็สินค้าใหม่ๆนะคะ ในคลิปนี้นะคะ ก็จะมีรีวิวแยกเป็นตัวตัวให้กับเพื่อนๆได้ดูกันนะคะ ลงตอนเวลาสามทุ่มนะคะ อาจจะเป็นวันเว้นวันนะคะ ก็ยังไงคอยติดตามแล้วกันนะคะ เวลาประมาณสามทุ่มนะคะ ก็จะตั้งเวลาไว้เลย พอสามทุ่มเป้งปุ๊บคลิปก็โผล่มาเลยค่ะ และอย่างที่บอกไปนะคะสำหรับเพื่อนๆที่ซื้อครบหกร้อยบาทนะคะ เพื่อนๆก็จะได้ของแถมนะคะ ไปเล่นกันอย่างเดือนนี้ก็คิดว่าจะแจกเป็นเอ่อที่เขียนคิ้วนะคะ ที่เขียนคิ้วเหมือนเหมือนกับเดือนที่แล้วนะคะ ก็โอเค เดี๋ยวเรามาอัปเดตสินค้าใหม่ๆกันเลยดีกว่านะคะ โอเคค่ะมาอัปเดตสินค้ากันก่อนดีกว่านะคะ ว่าตัวไหนมีบ้างไม่มีบ้างนะคะ โอเคค่ะ มาเริ่มจากแปรงโซอีว่านะคะ ขึ้นรูปมาให้แล้วเรียบร้อยนะคะ ตัวสีน้ำตาลตัวนี้นะคะ ของเพิ่งเข้ามาค่ะมีนะคะ ยังมีอยู่แล้วก็ต่อไปค่ะเป็นตัวโรสโกนะคะ ก็ยังมีนะคะ แล้วก็ตัวเอ่อซิกมาพกพานะคะ ที่ขึ้นรูปไว้ให้นะคะมีนะคะ แล้วก็ซิกมาสิบสามชิ้นแบบเป็นกระเป๋านะคะ ก็มีนะคะ เรียวเทคนิคนะคะ มีครบค่ะ ขาดแค่เรียวม่วงอย่างเดียวนะคะ นอกนั้นมีครบหมดเลยนะคะ แป้งแต่งหน้านะคะ นอกจากนี้ที่ไม่ได้เอ่ยถึงอย่างเช่น เป็นแปรงกระบอกซิกมาแบบนี้ก็ยังมีขายปกติอยู่นะคะ อันที่เราอัปเดตไปก็คือเหมือนกับว่าคราวที่แล้วหมด คราวนี้มาใหม่อะไรแบบนี้ค่ะ แล้วก็เลยมาอัปเดตให้กับเพื่อนๆนะคะ ยังไงงงไม่งงยังไงอยากได้ตัวไหนไลน์มาถามน้องเกดดีกว่าค่ะไลน์มาถามเลยนะคะ ด้านล่างนี้นะคะ จะได้บอกว่าเอออันนี้มีนะคะ อันนี้หมดนะคะ ยังไงก็มาคุยกันก่อนแล้วก็มาปรึกษากันได้นะคะ ว่าพี่คะหนูเหมาะกับแปรงตัวไหนนั่นนี่เนาะ โอเคค่ะ เรามาเริ่มอัปเดตนะคะ ของใหม่ๆกันที่เข้ามาในเดือนนี้เนาะก็มีนี่เลยนะคะ อันแรกนะคะเป็นแปรงรองรองพื้นอนาตาเซียนะคะ ซึ่งซึ่งพอเปิดกล่องมานะคะ ก็จะเจอกับเจ้าพวกนี้เลยนะคะ เป็นแปรงทั้งหมด สิบ ชิ้นเลยนะคะ ก็ขายอยู่ที่ราคา ปดร้อยห้าสิบ บาทนะคะ ราคายังไม่รวมส่งนะคะ ส่งก็ลงทะเบียน สี่สิบ อี เอ็ม เอส หกสิบ หรืออะไรแบบนี้นะคะ ก็ราคาไม่แพงเลยค่ะ ต่อมานะคะก็เป็นแปรงกระบอกเล็กนะคะ เป็นของ Anastasia เหมือนกันค่ะ ตัวนี้นะคะก็คือจะเหมือนกับ Sigma Mini หรืออะไรอย่างเงี้ย ก็คือจะเป็นพวกไซส์มินิเหมือนกันนะคะ หัวแปรงทุกอย่างเหมือนกันหมดค่ะ แต่ว่าเพียงแต่ว่าอย่างที่บอกคือมันยี่ห้ออะไรก็แล้วแต่มันอยู่ที่ว่าเขาสกรีนอะไรนะคะ คือโรงงานผลิตเดียวกันนะคะ นี่เห็นไหมก็จะสกรีนว่า Anastasia แล้วก็ขนแปรงหัวแปรงทุกอย่างเหมือนกันหมดเลยค่ะ เว้นแต่ว่าพวกแบบด้ามแปรงหรือเหล็กอะไรแบบนี้นะคะ ก็จะต่างกันแค่ตรงนี้เองนะคะ อยู่ที่ สี่ร้อยห้าสิบ บาทค่ะ ต่อมานะคะเป็นนี่เลยนะคะ เป็นฟองน้ำซับหน้ามันนะคะของ Beauty Blender นะคะ ตัวนี้ราคาอยู่ที่ หนึ่งร้อยห้าสิบ บาท ซึ่งน้องเกดอยากจะบอกว่ามันดีงามพระรามแปดพระรามเก้ามากนะคะ ตัวนี้น้องเกดแอบเอาไปใช้นอกบ้านแล้วด้วยนะคะ ซึ่งมีคนถามมาว่าซองเล็กๆที่แถมมาอันนี้คืออะไรนะคะ เป็นที่ซักนะคะซักเอ่อฟองน้ำนะคะ แต่จริงๆแล้วถ้าเราจะซักจริงๆเราจะใช้โฟมล้างหน้า หรือว่าใช้สบู่ล้างหน้าหรืออะไรอย่างนี้ก็ได้นะคะ จะได้เอ่อทนุถนอมแปรงเอ่อจะได้ทนุถนอมฟองน้ำเรานะคะ แล้วก็ผิวหน้าเราด้วยนะคะ ต่อมานะคะก็เป็นเจ้านี่นะคะ return กลับมาแล้วนะคะ หลังจากที่หมดไปแล้วนะคะหนึ่งล็อตเต็มๆนะคะ ก็ขายดีมากๆ แล้วก็หมดไปแล้วด้วยนี้กลับมาใหม่แล้วนะคะ เพื่อนๆก็สามารถฝากซื้อได้ราคาอยู่ที่กล่องละหนึ่งร้อยห้าสิบ บาท ซึ่งข้างนอกคนอื่นขายแพงมากนะคะน้องเกดก็ไม่รู้หรอกนะว่าเขาขายกันเท่าไหร่ แต่เคยไปเห็นเห็นราคามันก็ สองร้อยห้าสิบ สองร้อยเก้าสิบ กันบ้างนะคะ แต่เกดขายอยู่ที่ หนึ่งร้อยห้าสิบ นะคะ ขายถูกมากๆเลยนะคะ ก็เป็นราคารับฝากซื้อเนาะต่อมานะคะก็เป็นนี่เลยนะคะ เป็นกริดนะคะ ซี ซี Cushion นะคะ ซึ่งหลายคนถามมาว่าน้องเกดรับฝากหรือเปล่าตัวนี้อยากได้มากนั่นนี่ตอนนี้รับฝากแล้วนะคะ เพราะว่าน้องเกดไปรับมาได้ราคาที่ถูกมากๆน้องเกดก็เลยมาขายกันอยู่ที่ตลับละหกร้อยบาทนะคะ ซึ่งคนอื่นตัวแทนขายเท่าไหร่ไปสืบราคากันเองไม่ขอพูดตรงนี้นะคะ แต่ว่าเรารับฝากซื้อกันอยู่ที่หกร้อยบาทนะคะ ซึ่งเดี๋ยวเราจะมารีวิวแยกตบกันให้เห็นครึ่งครึ่งหน้ากันเลยนะคะ แล้วก็มารีวิวพับมารีวิวตลับนั่นนี่เดี๋ยวมาทำกันให้ดูในคลิปแยกต่อไปเนาะโอเคค่ะต่อมานะคะ ก็เป็นเจ้านี่เลยนะคะ เป็นรองพื้น Dermacol นะคะ คือเป็นรองพื้นลบรอยสักนะคะ ที่ดังมากๆเลยนะคะ ซึ่งตอนนี้ขายกันอยู่แพงมาก แล้วน้องเกดบอกเลยว่าของน้องเกดของแท้นะคะ ของน้องเกดของแท้ขายอยู่ที่หกร้อยบาทนะคะ หลอดละหกร้อยบาท ไซส์สามสิบมิลลิลิตรนะคะสามสิบมิลลิลิตรคือไซส์ใหญ่สุดนะคะ มีอยู่สามเบอร์นะคะ ของน้องเกดก็คือมีเบอร์ สองศูนย์แปด สองหนึ่งศูนย์ แล้วก็ สองหนึ่งหนึ่ง เรื่องสีเนี่ยเพื่อนๆต้องขอรบกวนคือไปหากันในอินเทอร์เน็ตนะคะ แต่ว่าอันนี้ของน้องเกดเบอร์ สองศูนย์แปด ซึ่งน้องเกดต้องมาทำเป็นไฮไลท์คือแล้วก็บ้านน้องเกดได้เป็นคนผิวขาวนะคะ อย่างคุณแม่อย่างน้องเกดเนี่ยเป็นคนผิวขาว เพราะฉะนั้นเนี่ยเราสามารถใช้ได้ในเบอร์ สองศูนย์แปด แต่สำหรับคนที่แบบขาวแค่แบบประมาณเอาขาวเหลืองๆอย่างขาวแบบนี้นะคะ ก็สัก สองหนึ่งศูนย์ สองหนึ่งหนึ่ง แบบนี้ได้นะคะ แต่ว่าถ้าขาวแบบอย่างเงี้ย นะคะ ขาวแบบอย่างเงี้ยก็สัก สองศูนย์แปด ได้นะคะ คือมันจะขาวสว่างนิดนึงนะคะ ออกไฮไลท์หน่อยเลยนะคะ ก็ราคาอยู่ที่ หกร้อย บาทของแท้แน่นอนนะคะ แล้วก็เอ่อเนี่ยเห็นป้าอ่ะดูได้เลยนะคะ มีแบบเขาเรียกว่าอะไรอ่ะ ผู้นำเข้าที่ถูกต้องนะคะ แล้วก็สามารถไปเช็คได้นะคะ มั่นใจบอกเลยว่าของแท้ก็คือของแท้ แต่ว่าของปลอมคือเราไม่เอามาขายอยู่แล้ว มันเสียเครดิตเรานะคะ ก็ยังไงเดี๋ยวเรามารีวิวแยกกันอีกทีดีกว่าเนาะ ต่อมานะคะมาถึงหมวดไฟฟ้ากันบ้างนะคะ ก็ตัวนี้เป็นเครื่องม้วนผมแบบไซส์มินินะคะ เป็น two in one แบบไซส์มินิคือหนีบตรงได้นะคะ แล้วก็ม้วนเป็นหวีแกนร้อนได้นะคะ เป็น two in one นะคะ ไซส์มินินะคะ ตัวนี้อยู่ที่ราคา สามร้อย บาทนะคะ คือถูกมาก แล้วคือสีหวานมาก แล้วคือตอนลองใช้เนี่ยโอเคมันร้อนนะคะ แล้วก็แบบว่าไม่ได้แบบกะโหลกกะลา คือมัน work มากนะคะ ถึงเอามาเนาะ ต่อมานะคะมาถึงที่พัดลมไอน้ำนะคะ คือเดือนที่แล้วนะคะ เรามีพัดลมแบบตั้งโต๊ะซึ่งใส่น้ำแข็งลงไปได้ถูกปะแต่ตัวนี้นะคะ ตัวนี้นะคะเป็นพัดลมไอน้ำซึ่งเราสามารถเติมน้ำด้านบนนี้นะคะ แล้วไอน้ำมันก็จะออกมานะคะเดี๋ยวเปิดสวิตช์ให้ดูนะคะ นี่นะคะ ตัวนี้พัดลมก็จะทำงานปรับได้สามระดับคือพัดลมทำงานนะคะ แล้วก็มีแบบนี่มีไอน้ำออกมาอย่างเดียวนะคะ หรือว่าจะเป็นพร้อมพัดลมแล้วก็ไอน้ำ two in one ไปเลยนะคะ ซึ่งเจ้าพัดลมตัวนี้นะคะ ราคาอยู่ที่ สามร้อยห้าสิบ ถูกมากนะคะ โอเคค่ะ ก็สนใจสินค้าอื่นๆเพิ่มเติมนะคะ กดลิงก์ด้านบนนะคะ สนใจสินค้าตัวไหนก็ไลน์มานะคะ Gracekanpim ด้านล่างตัวสีเขียวๆนี้นะคะ ไลน์มาคุยกันสอบถามกันได้นะคะ โอเคค่ะ เดี๋ยวคลิปในไปกันเท่านี้ บ๊ายบาย